เป้าหมายเรามีไว้ให้ซอยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ครูเนยเอาเทคนิคการแบ่งงานออกเป็น sprint หรือว่าการทำให้มันเป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ เพื่อให้เป้าหมายใหญ่ของเราเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นจริงได้นะคะ เราเทียบกับความฝันของเรานะ คือก้อนนี้นะก้อนที่1นะเราจะทำให้มันสำเร็จได้ยังไง มันก็ต้องเกิดจากการทำให้มันเป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ จะแบ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเฟสก็ได้นะคะ เรียกว่าเป็นเฟสก็คือระยะเวลาในการทำนะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น sprint ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาซอยย่อยอีกเป็นกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ ก็คือเป็นงานเป็น task นะคะ หรือว่าใครจะคุ้นนะ คุ้นๆไหมการเขียน to do list นะคะ แบบนี้มันก็จะช่วยให้การทำในแต่ละวันของเราเนี่ยมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้น จนมันเป็นจริงนั่นเองค่ะ นี่คือเทคนิคที่ครูเนยเอาไปใช้แล้วมัน work มากๆ เอามาฝากทุกคนกัน ไฮไลท์มันมีอยู่ว่าประสบการณ์ส่วนใหญ่ของเรามันได้มาจากอะไรการลงมือทำดังนั้น ถ้าเราอยากให้เป้าหมายเนี่ยเป็นจริงเราต้องลงมือทำนะคะ อันที่2เปลี่ยนเป้าหมายระยะยาวเนี่ยให้กลายเป็นเป้าหมายที่เล็กลงค่ะ เวลาที่เราเห็นเป้าหมายความฝันของเราคือมันแบบยิ่งใหญ่มากนึกออกไหมแล้วเวลาเราจะลงมือทำเราก็จะเริ่มแบบรู้สึกแบบเปรี้ยรู้สึกแบบฉันไม่อยากทำดังนั้นการทำให้มันเล็กๆแบบนี้มันจะทำให้เรามีแรงจูงใจในการทำมากขึ้นนะคะ ข้อ3คือพยายามลดการทำหลายๆสิ่งหลายอย่างค่ะ บางคนเนี่ยมีเป้าหมายประมาณ 5 อย่าง 10 อย่างแบบนี้ไม่เอานะคะ จริงๆแล้วเป้าหมายมันควรจะมีแค่1อย่างถึง2อย่างแบบนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราโฟกัสกับเป้าหมายของเราค่ะ ถ้าคุณมีเป้าหมาย10อย่างเนี่ยมันจะไม่เสร็จสักอย่างนะคะ เพราะมันเยอะเกินไปค่ะ ข้อ4คือขณะที่เราเลือกเป้าหมายให้เราระลึกไว้เสมอว่าเราทำทำไมค่ะ อันนี้สำคัญมากดอกจันไว้เลย18ดอก เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำทำไม เราจะล้มเลิกกันแบบง่ายๆไปเลย เพราะว่ากลับมาอีกที เอ๊ะ ลืมไปแล้วจ้าว่าอยากทำสิ่งนี้ และข้อ5ก็คือการกำหนด sprint นะคะ โดยการแบ่งระยะเวลาเอาไว้นั่นเองนะคะ จากที่ใหญ่ๆ ก็ทำให้มันเป็นซอยย่อยๆนะคะ แล้วกฎของมันก็คือว่า ข้อแรกเลยคือการแบ่ง action ให้มันเป็นเล็กๆเนี่ย เอาจริงมันก็ไม่ได้เสียตังอะไรนะ แค่คุณวางแผนให้มันดีๆนะคะ อันที่2คืองานที่มีนิยามชัดเจนแล้วก็ลงมือปฏิบัติเนี่ย มันจะทำให้คุณแบบเคลียร์ไงว่าวันนี้ฉันต้องทำ1 2 3 4 ตึงตึงตึงนะคะ ข้อ3คือทำให้สำเร็จได้นะคะ ในเวลาที่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณทำ to do list เนี่ย มันคือ to do ไง คือคุณจะต้องทำให้เสร็จวันนี้ นั่นก็เลยทำให้เป้าหมายเล็กๆของคุณเนี่ย มันสามารถเป็นจริงได้นะคะ ด้วยการแบ่งเป็น Sprint Rules นั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูไว้เลย เดี๋ยวครูเอาเทคนิคการจดมาฝากอีกนะ บ๊ายบาย